ที่
เดี๋ยววันนี้เนี่ยเขาจะมาสอนตัวเองสับมะละกอนะคะ ให้มันเป็นเส้นที่แม่ค้าเขาใช้กัน มันจะมีอยู่3ประเภทก็คือใช้การขูดแบบนี้นะคะ ขูดแบบนี้ ขูดแบบนี้คือที่ร้านไม่ได้ใช้นะ เพราะมันคือความไม่อร่อยหรอกนะ อิมไม่ได้ใช้สูตรนี้นะคะ อิมจะใช้สูตรแล้วก็อีกข้อประเภทข้อที่2ก็คือจะเป็นการสับแบบนี้ จะให้เส้นที่กรุบ กรุบในที่นี้คือเน้นในเรื่องของ เส้นมะละกอดำเนินเนี่ย มันจะมีความกรุบใช่ไหม เราจะสับเฉียงแบบนี้ลักษณะก็คือ 45 องศา ส่วนใหญ่อิมจะสับแบบนี้ แต่ข้อสังเกตก็คือถ้ามีดไม่คมใช้สูตรนี้ไม่ได้ เห็นไหมอิมต้องรับมาก่อน ถ้ามีดไม่คมนะ ห้ามใช้สูตรนี้เลย เพราะว่ามันจะไม่ได้เป็นเส้นที่เราต้องการว่า เอ๊ะ เห็นแม่ค้าสวยๆเขาทำเนี่ย เส้นมะละกอเนี่ย เขาทำแบบไหนกันแน่วะ นี่เลย นี่นะคะ เฉียงลงไปแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็หักมุมลงไปเลยอย่างนี้เลย หั่นลงไปเลย อันนี้คือความกรุบของเส้นมะละกอ เราต้องการให้ยาวให้สั้นแล้วแต่เลย ถ้าให้ยาวเราก็เผื่อความยาวออกมาตรงนี้นิดนึงนะคะ อันนี้ก็คือ อีกข้อหนึ่งก็คือประเภทที่2ของการ สับมะละกอเนาะ ประเภทที่3ก็คือประเภทนี้ ประเภทคือใช้ตัวนี้สับ ความหมายของตัวนี้สับก็คือ คุณต้องการให้เส้นมะละกอเล็กแล้วก็เข้าน้ำ คุณต้องการซดน้ำนะคะ ส้มตำอะไรอย่างเงี้ย ให้มันอร่อยอย่างเงี้ย ต้องการซดน้ำให้ส้มตำอร่อย เราจะใช้ตัวนี้ เพราะว่าหนึ่งคือเส้นเขาจะบาง ตัวนี้มันจะได้เส้นหนา ตัวนี้มันจะได้เส้นหนานะ ส่วนตัวนี้มันจะได้เส้นบาง เส้นบางก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะ คุณต้องสับเข้าไปเลย มีดของ ใช้แค่ยี่ห้อเดียวคือยี่ห้อนี้ ไซส์จะต้องใหญ่ กีวีจะมี2ไซส์ ไซส์นี้ก็ใช้ไม่ได้ อันนี้คือแค่ปลอกเปลือก บางคนยังไม่รู้นะคะ บางคนยังไม่รู้นี่ เราจะต้องใช้ไซส์นี้คือไซส์ใหญ่ หาซื้อได้ทั่วไปนะคะ มาดูเส้นมะละกอ อันนี้อิมสับไปแล้ว เขาสับให้ตัวเองดูไปแล้ว เห็นไหม มันจะบางตัวเองเข้ามาโฟกัสสิ โอเค นี่ แบบนี้เลย นี่คือบาง นี่คือเราจะได้ความ นัวของปลาร้ามากกว่าตัวนี้ ตัวนี้จะได้ความกรุบของเส้นมะละกอแล้วแต่เลยแม่ค้าคนไหนสะดวกแบบไหนเอาเลยแบบนั้นเลยนะคะ แล้วแต่เราเลยนะคะ นี่เดี๋ยวคราวนี้เขาจะให้ตัวเองทำ โอเค นี่มันจะได้แบบ เส้นมันจะเป็นแบบนี้ แบบนี้ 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 นี่แบบนี้ แบบนี้นะ แบบนี้นะ อย่างนี้นะ โอเค มา เดี๋ยวคุณมาลองทำ คุณจะต้องทำทั้ง3แบบ โอเค